สวัสดีครับหนึ่งเดียว โอ้ มื้อนี้พาหลานมาเล่นน้ำพี่น้อง โอ้ รอดวะน้า น้ำขึ้น เดี๋ยวไปเบิ่งด้านล่างครับ เดี๋ยวไปเบิ่งด้านล่างครับ อุ้ย เขาลอยไปก็ลึกอยู่เด้อน่ะ ถ่ายบ่ทัน
มันไม่กลัวคน
ดูพี่เขามาก่อน ลึกบ่ โอ้ ตรงนี้ลึกว่ะ
ตาไปเล่นไกลๆ ตรงหางนั้นดิ ไปไกลๆ แล้วเราก็ปล่อยมือ มันก็จะตื้นแล้ว แต่ตรงนี้ฝั่งตื้น แต่ตรงนั้นไม่ตื้น เมื่อไหร่พาไปอะ แต่ตรงนี้ตรงนั้นตื้น เดี๋ยวไอ้เปา ยะ
มึงโยนไปฝั่งลาวหวาน
แกลิดกัดเตลิด
ลึกอยู่ดิดิ
ไม่รู้ ให้ลุงหนึ่งอุ้มไป
โอ้
ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้ย ลุง ลุง
เดี๋ยว ลึกอยู่เนี่ย
ลึกอยู่ เรื่อง
ไป ไป เปา
เออ ลุงหนึ่ง เอาลุงไปก่อนเลย
มา มา โอ้ย เดี๋ยว ลุงล้างหน้าก่อน แสบตา ยืนก่อน
ยืน
เออ ยืนก่อน ล้างตา
ลุง เร็ว เนี่ย ตาย ตายเลยกู ไปตรงนั้นลุง
มา เอามา
ไปดีกว่า
มา
โอเค โอเค ไปวิ่งเดี๋ยวว่ายน้ำไป นิ่งนิ่งมองนิ่งมองนิ่ง ค่อยๆ ถอยหลัง รู้ไหม
โอ้โห น้ำไหลแรงว่ะ
เพราะว่าวันนี้ลงค่ะ เอ้ย เริ่มตีแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ลงเลย
เล่นลึกได้เห็นบ่ ว่ายน้ำดิ ว่ายได้แล้ว ดูดน้ำดิ อย่ามาคนเดียวได้ อันตราย ยืนดิ ถึงเหรอ ยืนดิ ถึงก็ห้ามลง ไปเล่นตื้นๆ
ไม่ รองเท้ารองเท้ากู
เอ้า ทำไมไม่ถอดล่ะ โอ้ เดี๋ยวมันหล่น เฮ้ย มาพี่ มาพี่ ไปเล่นตื้นๆ ยืน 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 ลุงครับ เดี๋ยวกล้องมา เล่นตื้นๆ รอก่อน เดี๋ยวมีคนช่วยบ่ทัน เข้าไปใกล้ๆ ฝั่ง มันลึก
มันจะเล่นสายได้อยู่
โอ้ บรรยากาศพี่น้อง โอ้ บรรยากาศโพเท สุดลูกหูลูกตาเป็นแด น้ำโขง ให้เบิ่งสาวล้อของเสียองศา โอ้ อู้น ปลายน้ำโขง อุ้ย ฟ้ากำลังจะตกดิน โอ้
ไปเข้าไป
ไปล้างตา ไปล้างตา โอ้ย เมื่อยหลาย มา มา มากลับเร็ว มาเร็ว กลับเร็ว เฮ้ย มันมืดแล้ว เร็ว เฮ้ย อยู่คนเดียวนะ
ไม่อะ อยากเล่นอยู่
โอ้ย พอแล้ว มืดแล้ว เฮ้ย รอบหน้าพาลุงทันมาใหม่ นู่นล่ะ ลุงทันอยู่ข้างบนนู่นน่ะ มาเร็ว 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 ให้เปาขี่คอลุงเร็ว
ไม่อะ
โอ้ย
เล่น
ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้
เอาไปตะลื่นดิเนี่ย
เจ็บ
ตรงนี้แหละ เฮ้ย
ลุงเตะหินเนี่ย เจ็บเนี่ย
ลื่น
มันเลอะ อย่ามีแผนเยอะ
เมื่อกี้มันลื่นอะ
โอ้ย มันยา กล้องจับไว้อยู่นะเว้ย ลงมาล้างตัว
มาเร็วๆ มาล้างก่อน
โอ้ เฮ้ย โอ้ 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 เดินเหนื่อยนะเนี่ย ดูดิ โอ้ โอ้ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ ไป
ไป
เราจะรีวิวละ ระหว่างหาดกลับบ้านเรา ด้วยซาเล้ง เฮ้ย เพื่อนในวินไอ้เปา โอ้ โอ้ เพื่อนมองหน้า
วัวควาย วัวควาย วัวไปตก นี่กวาง
เฮ้ย แบ้
กวางแพะ
เขาเรียกแบ้ เรียกแบ้
แล้ว เฮ้ย
<laughs> โอ้ย แบ้ โอ้ หลังบ้านตัวเองลงน้ำไม่ได้ เลยต้องมาอาศัยหลังบ้านคนอื่น
แพะ อันนี้ควาย
เฮ้ย ระเบิด เรากำลังจะผ่านระเบิด โว้
ระเบิด นี่ควาย ระเบิดเสียงว่ะ
เฮ้ย เราเจอด่าน ตอนนี้เราเจอด่าน
ด่านที่ไหนวะ ไปเลย ที่บ้านเหมือนกัน อย่าไปโดน รู้แล้วเลย
เฮ้ย มีด่าน มีด่าน
ตามพ่อเดี๋ยวมันเสียใจไปแล้วไอ้ตัง เฮ้ย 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 โอ้ย แม่งเอ้ย กูอยู่ดีๆ มึงก็เห็นกูได้ อย่ามาโยนพวกนี้ น้ำใส่ กูโยน กูก็อยู่ดีๆ ก็ยิงได้ โอ้ย เปียก เปียกไอ้คนน้ำใส่ โอ้ แม่งโคตรหนาว น้ำใส่ มันจะเป็นที่พลาดต่อ ไม่อยากเล่นน้ำต่อแล้ว เบื่อแล้ว แม่งหนาวชิบเป๋งเลยนะ ลุง ลุงคะ นั่งรถลุงเหรอ ครับ ลุง ใครขับรถลุง หนาวเลย
ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ย เราก็ต้องมุ่งหน้าเอา วัว วัวกับควายกับแพะ แล้วก็สิงโตยีราฟ แล้วก็หำ ก็แบบ โอ้ย แม่ง รถของลุง
ถึงบ้านแล้ว
หนึ่ง เบียร์
เออ